มานี่ เดี๋ยวจะให้ดูหม้อข้าว อันนี้หุงข้าวเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้โยงข้าวขึ้นนะ เนี่ยเวลาเปิดเราก็เปิดออกไปแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้ข้าวมันไก่ที่เราหุงเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะมาโยงหม้อข้าวขึ้น ให้กับข้าว อ่ะ บางทีมันก็จะมีแบบ เหมือนมันไม่ไหม้ติดก้นหม้อนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ แล้วก็ เขี่ยให้มันเข้ากันเลย นิดหน่อยนะคะเป็นไงบ้างเม็ดข้าวสวยไหม
สวยสวย
<laughs> เนี่ยค่ะ ดูดิ
สวย
พอเราหุงเสร็จนะข้าวเรามาเม็ดจะสวยแบบนี้เลยนะคะ ข้าวก็จะไม่มันมากนะ แต่ว่าพอเราใส่ซีอิ๊วเขาเรียกอะไรซีอิ๊วหวานเหรอ
ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วหวาน
ใช่ ใส่ไปหน่อยนึงเดี๋ยวดูสีข้าวดิ ซูมมาใกล้ๆดิเห็นไหม ข้าวเป็นตัวแบบสวยมากเลยเห็นไหม เนี่ย ใครที่ยังหุงข้าวไม่เป็นให้ไปฝึกหุงนะข้าวมันไก่หน้ามอได้ลงสูตรวิธีการหุงข้าวไว้ให้แล้ว นะคะ อันนี้ข้าว3 กิโลนะ พอเราหุงออกมาแล้วมันก็จะพอโยงข้าวขึ้นมันก็จะเต็มหม้อพอดีเลย
ช่วย
ดูดิ ดูเม็ดข้าวดิ สวยไหม
สวยสวย
โอ้น่ากินมากเลย
สีสวย
ใช่แล้วรสชาติมันดีด้วยนะ เนี่ยมันจะมีพวกขิงพวก ใบเตยเราก็เก็บออก ไอตัวขิงมันก็จะทำให้ข้าวเรา มีกลิ่นหอมเนาะ มีขิงมีใบเตย มี กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
ใช่ มันก็จะช่วยให้ข้าวเรามีกลิ่นหอมเนี่ยพอเราหุงข้าวสุกเราก็เก็บออกเนี่ย
สับซ้อน
นะ ใครที่ยังหุงข้าวไม่เป็นนะใครที่ยังหุงข้าวไม่เป็น อยากจะเรียนรู้วิธีหุงข้าวนะคะ ก็ดูเลยในเพจข้าวมันไก่หน้ามอทำไว้ให้หมดแล้วนะเนี่ยเอาไปทำขายได้เลยนะเนี่ยใครที่ยังไม่มีอาชีพ ใครที่ยังไม่มีอาชีพกำลังมองหาอาชีพอยู่ ไม่รู้จะทำอะไรดี ลองมองดูอาชีพข้าวมันไก่ดูนะคะ ว่าเพื่อนๆจะชอบไหมนะคะข้าวมันไก่ขายแบบทำใส่กล่องขายตามตลาดนัดหน้าหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็ได้นะแบบว่าเรายังเงินทุนน้อยอยู่ยังไม่มีเงินเปิดร้านนะคะ ยังไม่มีเงินลงทุนเปิดร้านให้เราทำเล็กๆก่อนก็ได้นะคะ ก็หุงข้าวหม้อเล็กๆหุงจากที่บ้านเราอ่ะอุปกรณ์ก็เอาเท่าที่เรามีอยู่ใช้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ลอง หุงข้าวเนี่ยดูดิเม็ดข้าวมันสวยมากเลยนะแล้วเราก็เอาใส่กล่องแพ็ค ไปขาย หน้าหมู่บ้านหรือว่าตามตลาดนัดอะไรเงี้ยหรือไม่ถ้าคนที่ทำงานอยู่แล้วอ่ะ คนที่ทำงานอยู่แล้วอ่ะก็หาออเดอร์จากเพื่อนที่ทำงานกันก็ได้ใครสนใจ ข้าวมันไก่ไหมอะไรเงี้ยเราก็ทำเป็นกล่องเป็นเซตไปขายที่ทำงานได้ แต่ว่าก็ก่อนที่จะหาลูกค้าตามที่ทำงาน ก็ต้องลองทำให้เพื่อนชิมดูก่อนนะว่ารสชาติมันได้หรือเปล่านะคะ ถ้ารสชาติมันได้ถูกใจเราก็ค่อยหาออเดอร์นะคะ อันนี้คือเทคนิคการ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเริ่มขายจากจุดเล็กๆนะคะแล้วเราค่อยขยับขยายไปนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมลองไปหุงข้าวกันดูนะ มีปัญหาอะไร คอมเมนต์มาปรึกษาข้าวมันไก่หน้ามอได้ตลอดเวลาค่ะ ไปแล้ว